ไม่ว่าอังกฤษจะอยู่หรือไปจาก อี ยู นะครับ คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ก็คงจะเป็นชาวอังกฤษทุกคนครับ โดยเหตุนี้ประชาชนชาวอังกฤษหลายคน ก็เลยมาร่วมรณรงค์กันทั้งแคมเปญที่ให้อยู่ต่อแล้วก็ออกจากสหภาพยุโรป ไปติดตามบรรยากาศความคึกคักได้จากคุณนพจักรอัตนนท์รายงานมาจากกรุงลอนดอนครับ
บรรยากาศช่วงก่อนวันเลือกตั้งในไทยและอังกฤษต่างกันมากเลยนะครับ ตามถนนหนทางนี้แทบจะไม่มีป้ายหาเสียงติดตามเสาไฟฟ้า แต่ถ้าลองไปอยู่ในจุดที่ผู้คนพลุกพล่านหน่อย ก็จะเห็นว่ามีการแจกใบปลิวโน้มน้าวให้เลือกฝั่งของตนเองกันเยอะทีเดียว ผู้คนเหล่านี้คืออาสาสมัครครับ ไม่ได้จ้างมาแน่นอน คนที่นี่สามารถเข้าถึงการเมืองได้ตลอดเวลา ประชาชนทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในการรณรงค์หาเสียงก่อนที่จะถึงวันลงประชามติกันได้อย่างง่ายดายนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูครับ อย่างเช่นในฝั่งของ Remain เนี่ยก็จะสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ กดพิมพ์ postcode นะครับที่เป็นที่อยู่ของแต่ละคน หลังจากนั้นก็จะสามารถกดค้นหานะครับว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนเนี่ยจะมีกิจกรรมในที่ไหนเวลาใดบ้าง เราก็ลองเลือกอันที่ตัวเองนั้นน่าจะเข้าร่วมได้ อย่างเช่นวันพรุ่งนี้ครับ ก็จะมีกิจกรรมที่บริเวณ Oxford Circus เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงเช้า ซึ่งหลังจากที่คลิกเข้ามาเนี่ยก็จะมีรายละเอียดครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่นัดหมาย ช่วงเวลาที่นัดเจอกัน รวมถึงรายละเอียดกิจกรรมว่าจะทำอะไรบ้าง พร้อมถึงหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ประสานงานที่จะอยู่ที่ Oxford Circus เวลาที่เราเดินทางไปถึงเนี่ยก็สามารถโทรหาได้ทันที และเข้าร่วมกิจกรรมได้ตลอดทั้งวันครับ ผมได้ลองไปดูการแจกใบปลิวกับกลุ่มที่ให้อยู่ต่อ และได้พูดคุยกับอาสาสมัครด้วย
Yeah, I've met quite a few people. There was um, I have there's some really interesting debates, lots of interesting people in in London at the moment, I think, and I think this debate's been really good for for the entire country.
การเดินแจกใบปลิวตามสถานีรถไฟฟ้าแบบนี้ ถือเป็นวิธีการเข้าถึงคนที่ง่ายที่สุดนะครับ แม้กระทั่งหัวหน้าพรรคการเมืองก็ยังเลือกใช้วิธีนี้ อย่างหัวหน้าพรรคกรีนนาตาลีเบนเน็ต ที่วันนี้ลงมือเดินเท้าเข้าถึงประชาชน เพื่อโน้มน้าวให้เลือกอยู่ในสหภาพยุโรปต่อ
Uh, I've been in Norwich, uh, yesterday I was in Leeds. Uh, so in the final days I'll be up and down the country talking to people out on the street saying we should remain in the E U, that we flourish best, we work together jointly on the problems that we face.
นอกจากอาสาแจกใบปลิวแล้ว คนอังกฤษยังสามารถเข้าร่วมกับการลงประชามติครั้งนี้แบบสนุกๆ เช่นเข้าร้านรับพนันถูกกฎหมาย เพื่อถือหางข้างใดข้างหนึ่งด้วยก็ได้นะครับ และนี่คือบรรยากาศสนุกๆ ก่อนที่จะมีการลงประชามติในอีกไม่นานนี้ครับ นพจักร อัตนนท์ เนชั่นทีวี รายงานจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ